มาใหม่ๆอ่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้เราพามาอยู่กันที่ บ้านกลางน้ำพามาดูนกพิราบสื่อสารครับพี่น้อง ที่นี่ไม่มีโทรศัพท์จริงๆเลย ชีวิตที่นี่ไม่มีโทรศัพท์จริงๆเลย ต้องพึ่งนี่ครับ การสื่อสารของนกพิราบ แต่คือยังไม่ได้ฝึกนะฮะชุดนี้ กลัวว่าปล่อยไปแล้วจะสู้เลย เชื่องมากๆเลยพี่น้อง นกพิราบสื่อสารมันจะเชื่อง ถ้ามันเคยไปที่ไหนมันก็จะไปที่นั่นได้ เขาจะใส่กำไลให้มัน โอเคครับพี่น้อง วันนี้เราพามาดูนกพิราบสื่อสารเชื่องๆที่ บ้านกลางน้ำของ โกวิทฟาร์ม